พี่กับนี่นะ
โอเคค่ะ
เฮ้ยตั้งใจ
เสียแรงที่น้องนี่รอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน และผ้านวมอ่อนหมอนข้างวังเชย แต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลย หายหน้าหายตา อ้ายคงมีแฟนข้างเคียง ไว้แนบคะเนงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคาง หัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุราไปหาเขาข้างเดียว เลี้ยวเบังหน้าของโตในแว แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ง คอยเสาแรงเป็นอย่างบ่มา คนหลอกคนลวง สั่ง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 แด่ผู้ชายทุกรายเจ้าสู้สิก่อ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้น คนต้มเก่งหลาย ต้มโลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามัน เหลือแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้า ขอแล้วมิเฉย ผู้ถูกเย้ยมันนายเอาโอ้ยลงน้ำแล้ว <laughs> แล้วหนูลงน้ำพ่อพูแหละ จักบอกอีหยังหนูก็เลยมันน่ะได้ยินสิ มีด้วยเหรอคะ อันไหนคะ เสีย เสียแรงที่น้องนี่รอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน และผ้านวมอ่อนหมอนข้างวางเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลย หายหน้าหายตา อ้ายคงมีแฟนข้างเคียง ไว้แนบขะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคาง หัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุราไปหาเขาข้างเดียว เหลียวเบิ่งหน้าของโตในแว่น แฟนจ๋าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นหยังบ่แต่ง คอยเสาแลงเป็นหยังบ่มา คนหล่อคนลวง ซัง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  ซังเด้ผู้ชายทุกรายเจ้าชู้ชีกอ มาขอแล้ว คือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้ว คือเป็นแนวใหม่ อยากสับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้น คนต้มเก่งหลาย ต้มโลดอ้าย คันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจั่งสิสมใจเจ้า คันบ่เอา ซ่างมาขอมาหมั้น เหลือแฮงตั้งท่ามันอ้ายดินและฟ้า ขอแล้วมิดเฉย ผู้ถูกเย้ย มันนายเอาเหลือจัง มันเสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังห่างเอ่ย ได้สู่ขอ ตรงไหนคะ คันบ่เอา ค่ะ คันบ่เอา คัน มาฮ่าฮ่าโอ้ย มาโอ้ยทำยังไงอ่ะ เอามีง่ายกว่านี้อีกไหมคะ
เราต้องจำให้มัน อารมณ์ มันตาย มันเป็นจะลอยจะลอยจะลอยไปครับมันเป็นจะลอยจะลอยจะลอยคือมันเสมอกันหมดเลยมันไม่มี มิติในความมันเสมอเลย มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้ว มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่เป็นแนวใหม่ แนวใหม่แนวใหม่ มาขอแล้วพี่น้อง มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ ของเขาเป็นแบบนี้ มาขอแล้ว คือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้ เอาน้ำอุ่นไหม เดี๋ยวมันติดไฟ
ไปเอาไหม โชะ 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 คันมึงบ่เอา ไปเอาน้ำ เสียแรงที่น้องนี่รอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน และผ้านวมอ่อนหมอนข้างวางเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลย หายหน้าหายตา อ้ายคงมีแฟนข้างเคียง ไว้แนบข้างเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคาง หัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุราไปหาเขาข้างเดียว เหลียวเบิ่งหน้าของโตในแว่น แฟนจ๋าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นหยังบ่แต่ง คอยเสาแลงเป็นหยังบ่มา คนหลอกคนลวง สั่ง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 เด้ผู้ชายทุกรายเจ้าสู่สิก่อน มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้น คนต้มเก่งหลาย ต้มโลดอาย คันบ่สงสารต้มให้มันพอพอจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามัน เหลือแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้า ขอแล้วมิดเฉย ผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังมันเสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังห่างเอ่ย คันบ่เอา คือคันคักแท้ คัน มัน <laughs> ขอแล้วมิดเฉย คันบ่เอา คันบ่เอา เอากี่รอบคะ ร้องเลยเหรอคะ เริ่มใหม่เลยเหรอคะ แตกยังไงอะคะ คันบ่เอา คันบ่เอา เสียแรงที่น้องนี่รอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย พอสิ้นวันขอ สิ้น ค่ะ ปวดเยี่ยวเอาอีกรอบนึงก็ได้จังไปเยี่ยว
จับประตูให้หน่อย <coughs> อัดก่อนอัดก่อนเลยค่ะ
พี่นกยุงล่ะ เสียแรงที่น้องนี่รอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอน และผ้านวมอ่อนหมอนข้างวางเฉย แต่พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลยหายหน้าหายตา อายคงมีแฟนข้างเคียง ไว้แนบคะเนียงแล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคาง หัวใจพลอยด่างโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา บุญต่ำน้อยวาสนา มันเจ็บอุราไปฮักเขาข้างเดียว เลี้ยวเบิ่งหน้าของโตในแวน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ คอยเสาแรงเป็นอย่างบ่มา คนหลอกคนลวง สั่ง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 เด้ผู้ชายทุกรายเจ้าสุชีก่อน มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ มาขอแล้วคือเป็นแนวใหม่ อยากซับใจให้มันเป็นชิ้นชิ้น คนต้มเก่งหลาย ต้มโลดอายคันบ่สงสารต้มให้มันพอพ่อจังสิสมใจเจ้า คันบ่เอาสร้างมาขอมามัน เหลือแห้งตั้งท่ามันอายดินและฟ้า ขอแล้วมิดเฉย ผู้ถูกเย้ยมันนายเอาเหลือจังมันเสียแรงรอ ได้สู่ขอ ก็ยังห่างเอ่ย อ่ะพี่นกยูง
จับประตู
อะไรนะคะ
จับประตูหน่อย อ่ะปิด ปิดเลย อ่ะอันนี้ของน้อง ร้อน
คัน มาขอมามัน